สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนทางสู่การเป็น ซี อี โอ ของคุณนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉันจะเป็นเลขาของคุณที่บริษัท Late Nighters นะคะ เอ่อ ก็อยากจะทำงานกับคุณมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว หรือว่าจะเป็นครั้งแรกของคุณก็ตาม เรามีครั้งแรกด้วยกันนะจ๊ะน้อง ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องจ้างคนทำงานก่อน ให้เข้ามาในเมนูแล้วก็ไปที่ staff กับจ้างนะคะ เราต้อง word of mouth หนึ่งทีนะ มา ฉันจะช่วยถามนะคะว่าจะได้รู้ว่าเราจะจ้างใครได้บ้างนะแถวนี้ โอ้ มีคนสมัครเข้ามาสองคนนะคะ โอเค ใครที่เราควรจะจ้างดีนะคะ มาล่าชาโพวิชนะคะ เลเวลสองแล้ว คนนี้ salary ยี่สิบหก เค ชื่อแอนเดรอย แอนเดรอย ถ้าเกิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเราแบบว่าสามารถฝึกการเป็น game dev ได้จริงๆ เราต้องมีคุณธรรมต่อพนักงานของเราไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาไปโพสต์ใส่โซเชียล มา เราไม่รอช้าครับ เราไปต่อเลยครับ ไปต่อ เราไปต่อเลยครับ เราซิม อาร์ พี จี ใช่ไหม เอ่อ ไหนๆ action อาร์ พี จี ก็มานะครับ เราเรา มาแฟนตาซี บวก budget ไปอีกครับ เราต้องทำได้ดิวะ Cuteness ไม่ต้อง Approachability
A few minutes later.
มา ไปค่ะ ใครจะ write proposal นะคะ มา ไปค่ะ สู้เขา Dark Souls สำหรับเด็ก <laughs> โห ต้องดีแน่ๆสุดยอด เรา เรานี่โคตรเก่ง เรานี่โคตรเจ๋ง ขอโทษนะคะ เออขอโทษครับ ลืมคุณมาล่า เออ เอาสิ ได้เลย มา ไป เขาอยากจะเพิ่มกราฟิกให้กับเกมเรานะคะ อ้าว fail
何？お前はもう死んでいる。
คุณหมาล่า ทำไมคุณหมาล่าทำกับพวกกูแบบนี้